ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะตำนานนะครับที่มีการแจกฟรีทั้งหมด 21 ครั้งหรือว่า 21 วันเลยด้วยกันนะครับก็มาทำการสอนอัพค่าพลังให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนนี้ทุกคนเป็นทางฝั่งของ 700 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับก็มีการแจกฟรีไอเทม chain เดียวทุกคนการลุ้นตำนานฟรี 21 ครั้ง 21 วันเลยด้วยกันนะครับทุกคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นแพ็คของ Epic Worldwide Club ทุกคนก็มีการแจกฟรีไปทั้งหมด 21 ครั้งหรือว่า 21 วันเลยด้วยกันนะครับสำหรับ Epic ในแพ็คนี้ก็คือมีทั้งหมด 7 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยมาโก้ฟานบัตเทนกันทุกคนเซซ่านะครับผมเฟร์นันโดตอเรสนะผมปาร์คจีซองนะครับราเฟลฟันเดอร์ฟาทุกคนโทมัสโรซิกี้นะครับผมแล้วก็บิเซเนเต้ลิซาลาซูนั่นเองนะครับ ก็ทุกคนเปิดได้ใครกันแล้วบ้างมีใครดวงดีได้ตำนานคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะทำการแนะนำเกี่ยวกับการอัพค่าพลังคนก็มาเริ่มดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มที่คนแรกเป็นทางฝั่งของมาโก้ฟานบัตเทนนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 100 เลยนะครับทุกคนสามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับต่อมาคนที่ 2 เป็นเฟร์นันโดตอเรสทุกคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับ และต่อมาเป็นราฟาเอลฟันเดอร์ฟาสกับโทมัสโรซิกี้นะครับมาตำแหน่งของกองกลางทั้งคู่นะครับ ก็ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 ทั้ง 2 คนเลยนะครับก็มีใครเปิดได้กันบ้างก็สามารถอัพตามที่ไล่เรียงไปหรือว่าอัพตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับ Epic การแจกฟรีนะครับ และต่อมาคนที่ 5 คนเป็นทางฝั่งของปาร์คทีซองจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับสำหรับปาร์คทีซองตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ และต่อมาเป็นเซซ่าคนตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยเช่นกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยบิเซเดเต้ลิซาลาซูจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ มาตำแหน่งของแบ็กซ้ายคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยทีเดียวนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับมีใครดวงดีเปิดได้นักเตะคนไหนกันบ้างเปิดได้ตำนานคนไหนกันบ้างก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยเลยกันนะครับว่ามีใครเกลือกันบ้างหรือเปล่าหรือว่ามีใครดวงดีกันบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.